คุณเคยคิดที่จะหยุดดื่มคาเฟอีนจริงจังแล้วรู้สึกปวดหัวบ้างไหมคำถามคือแล้วเราจะเลิกมันยังไง ของที่มีคาเฟอีนเนี่ยก็มีตั้งแต่ชากาแฟช็อกโกแลตโกโก้คือช็อกโกแลตแล้วแต่ว่าคนชอบมันไหนที่ออกฤทธิ์แรงมากสุดก็น่าจะเป็นกาแฟ เวลาที่เราอยากทานคาเฟอีน คุณจะเพิ่มปริมาณมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ สมมติว่านุ่นอาจจะกินกาแฟ หนึ่ง ช้อน แต่พอไปสักผ่านไป หนึ่ง เดือนนุ่นอยากเพิ่มมันเป็น สอง ช้อนเพราะรู้สึกว่ามันไม่ตื่นตัวละทีนี้นุ่นก็จะเพิ่มมันไปเรื่อยๆ จนถึง สาม ช้อน ถ้าทานในปริมาณมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆมันจะไม่มีวันที่จะกลับมาความรู้สึกเหมือนวันแรกที่เราดื่มมันแก้วแรก เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะค่อยๆเลิก ถ้าคุณทานเป็นผงแนะนำลดมันลงครึ่งหนึ่ง ถ้าใครกิน หนึ่ง ช้อนชาต่อ หนึ่ง แก้ว ก็อาจจะเหลือครึ่งช้อนชา แล้วสังเกตดูว่าสมองเรามันตอบรับยังไงอะถ้าครึ่งช้อนชาเออเรายังรู้สึกว่าเหมือนเรายังได้คาเฟอีน คือสมองมันจะเห็นคาเฟอีนอยู่ มันก็จะไม่ปวดหัว แต่ถ้าเกิดสมองเรามันไม่เห็นเลยเนี่ย มันจะมีอาการปวดตรงช่วงเนี้ย บางคนก็ลามมาข้างหน้าตรงช่วงนี้ สมมติว่าเคยตัก สอง ช้อน เหลือตัก หนึ่ง ช้อน แล้วค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นชา ชาเออเกรชาดำชาอะไรก็ได้ ในปริมาณเดียวกันก็คือ หนึ่ง ช้อนชา หรือหนึ่ง tea bag หนึ่งถุงถุงชา เสร็จแล้วก็ค่อยๆ ลดลงไป เปลี่ยนเป็นโกโก้นุ่นจะต้มกับน้ำเสร็จแล้วนุ่นก็แค่เติมนมไปนิดหน่อย มันก็ยังเห็นคาเฟอีน แต่เวลาถ้าคุณหยุดโกโก้ คุณจะไม่ปวดหัว มันอาจจะมีตื้อๆนิดนึงวัน สอง วัน แต่ว่าจะไม่รู้สึกปวดหัวจี๊ดนี่คือการ draw คาเฟอีน